ถ้าพูดถึงหูฟังเจ๋งๆนะคะ หนึ่งในยี่ห้อที่ทุกคนต้องรู้จักกันดีเลยก็คือ SteelSeries นั่นเองจ้า ซึ่งในวันนี้ค่ะยูกิมีหนึ่งตัวจาก SteelSeries มาแนะนำกัน นั่นก็คือ Siberia สองร้อย นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการพัฒนานะคะมาจาก Siberia วี ทู นั่นเอง มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของคุณสมบัติและก็สไตล์เยอะแยะมากมาย แต่ครั้งนี้กลับมาพร้อมสีสันถึง เจ็ด สไตล์ด้วยกันค่ะ ที่มีชื่อคอนเซปต์ว่า Genesis Collection จะสวยงามจะเลิศจะแซ่บหรือว่าจะ strong แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ SteelSeries ตัดสินใจที่จะนำ Siberia วี ทู กลับมาอีกครั้งหนึ่งในชื่อใหม่ของ Siberia สองร้อย เป็นไปตามข้อเสนอแนะและเสียงเรียกร้องของสตรีมเมอร์และนักเล่นเกมทั่วโลกค่ะ โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบสไตล์ส่วนตัวของนักกีฬา e-sport และสตรีมเมอร์มืออาชีพรวมทั้งหมดถึง เจ็ด ท่านด้วยกันถ่ายทอดออกมาเป็นสีสันที่แตกต่างกันไปตามบุคลิกที่ไม่ซ้ำกันของแต่ละคนตามคอนเซปต์ สีสันจากตัวตนที่แท้จริงสู่ความเป็นเกมเมอร์ของตัวเอง ซึ่งจุดเด่นคงเป็นที่รูปแบบสีสันที่สดใส พร้อมการใช้งานที่รองรับทั้งแบบ mobile และก็คอมพิวเตอร์ ตอบสนองและสะดวกทุกการใช้งานของเกมเมอร์ได้มากขึ้นนอกจากเรื่องของสีสัน Siberia สองร้อย ยังมีระบบเสียงที่ทรงพลังสมจริงด้วย driver ลำโพงชุดหูฟัง ขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร มาพร้อมกับไมโครโฟนทิศทางเดียว ให้เสียงที่สดใสและชัดเจน ซึ่งสามารถควบคุมระดับเสียงและเปิดปิดไมค์ได้ด้วยปุ่มที่อยู่บริเวณหูฟัง ส่วนตัวหูฟังนั้นทำจากเบาะหนังซึ่งมีน้ำหนักเบาและสวมใส่สบาย แจ็คเชื่อมต่อขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร อะแดปเตอร์ สี่ ขั้ว สามารถใช้งานกับทั้ง พี ซี และโทรศัพท์มือถือได้ทันที การออกแบบคุณภาพเสียงจากเทคโนโลยีใหม่ มีกำลังขับเคลื่อนขนาด ห้าสิบ มิลลิเมตร เบาะหนังแบบเต็มใบหูสวมใส่สบาย ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้เป็นอย่างดี และปุ่มปรับ Volume Control ในเรื่องของการเชื่อมต่อ แจ็คเชื่อมต่อแบบ สามจุดห้า มิลลิเมตร สี่ pole plug ความยาวของสายเชื่อมต่อที่มีความยาวถึง หนึ่งจุดแปด เมตร เชื่อมต่อได้กับทั้ง PlayStation โฟร์ PlayStation ทรี Xbox One โอ้เห็นทั้งเจ็ดสีเจ็ดสไตล์แล้วอยากจะมีทุกสีเลยค่ะ เรียกได้ว่าตอบโจทย์เกมเมอร์ทุกสไตล์เลยว่าได้นะคะสำหรับ SteelSeries Siberia สองร้อย ตัวนี้ค่ะ ใครที่อยากได้นะจ๊ะสามารถหาซื้อตามร้านค้าชั้นนำหรือตัวแทนจำหน่ายทั่วไปได้แล้ว หรือว่าเข้าไปติดตามข่าวสารรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ที่เว็บไซต์นี้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท steelseries ดอท คอม นั่นเอง และในตอนนี้ค่ะ โอ้โห พี จี Bot เขามารอกันอยู่แล้วนะจ๊ะ วันนี้จะมีอะไรดีๆ มาให้เราได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยในช่วงของ พี จี Bot ค่ะ